ยัง รูปัง อะตีตานาคะตะปัจจุปันนัง อัชฌะตัง วา บาหิทธา วา โอฬาริกัง วา สุขุมัง วา หีนัง วา ปะณีตัง วา ยัง ทูเร วา สันติเก วา ตะเทกัจฉัง อภิสัญญูหิตวา อภิสังขิปปิตวา อะยัง วุจจติ รูปะขันโธ สังคโห อะสังคโห สังคหิเตนะ อะสังคหิตัง อะสังคหิ เตนะ ปะ หิตา ปัญ ปัญญาติ อายตนะปัญญาติ ธาตุปัญญาติ สัจจะปัญญาติ อินทรียปัญญาติ ปุคคละปัญญาติ กิตตวตาปุคคลานัง ปุคคละปัญญาติ มยา โอ มายาวิมุตโต กุปะธัมโม อะกุปะธัมโม ปะธัมโม อะปะริหานะธัมโม เจตนาภะโพ อนุรักขณะภะโพ ปุถุชโน โคตระ ภายุปะระโต อะภายุปะระโต ปะปะคะมะโน อะปะปะคะมะโน นิยะโต อะนิยะโต ปะฏิปันนะโก ปะเลจิโต อะระหะ อะระหันตายะ ปะฏิปันโน ปุคคโล อุปะลัพพะติ สัจฉิกตะปะระมัตเถนะติ อะมันตาโย สัจ ปะระมาโต ตะโต โส ปุคคโล อุปะลัพพะติ สัจฉิกตะปะระมัตเถนะติ นะ เหวัง วัตตะเพ อาชานาหิ นิคคหัง หันจิ ปุคคโล อุปะลัพพะกะ สัจเถนะติ มิจฉา เย เกจิ กุสลาธัมมา เพ เต กุสลา มูล เย นะ กุสะละมูลา สัพเพ เต ธัมมา กุสะลา เย เกจิ กุสะลาธัมมา สัพเพ เต มูลา เยวะ ปะนะ กุสะละมูเลนะ เอกะมูลา สัพเพ เต ธัมมา กุสะลา เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโย อนันตระปัจจโย สมานันตระปัจจโย สหชาตปัจจย มัจจโย นิสสยปัจจ ชาตปัจจโย ปัจฉาชาตปัจจ เสวนาโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ฌานะปัจจโย มัคคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย
สำหรับ สวดพระอภิธรรม มจร วิทยาเขต ของ
ที่ไหนครับ
จาวะ อุปา ยะ จิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข
ครับ สำหรับพระสงฆ์จตุรวัตรสี่รูปนะครับ ได้โปรดเมตตานะครับ พิจารณาผ้าบังสุกุลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ไว้ ในนาม เจ้าทั้งสาม ครับ สำหรับ ประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับ พระสงฆ์รูปที่หนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญร้อยโทวรวุฒิ คุณปัจจัย รูปที่หนึ่ง แล้วก็จตุปัจจัยไทยธรรมสองนะครับ ขอเรียนเชิญอาจารย์อ้อวันนะครับ อาจารย์พันธ์นะครับ กับ การสวดพระอภิธรรม หนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญอาจารย์ด็อกเตอร์ ครับ อาจารย์ด็อกเตอร์วสันต์ วจรวิทยาเขตเชียงใหม่นะครับ รูปที่สองนะครับ ขอเรียน ลาเข้า รูปที่สามนะครับ ขอเรียนเชิญอาจารย์ด็อกเตอร์จิตเทพนะครับ สาขาบาลี เรียนเชิญ
เขียนแล้วเนาะ เดี๋ยวเขียนอย่าง
มอบปฏิกระป้ออาจ๋ารย์ครับ ขอเรียนเชิญป้อศรีวรรณ อินวงศ์นะครับ ป้อศรีวรรณ อินวงศ์ ขอเรียนเชิญมอบปฏิกระป้ออาจ๋ารย์กำเนิด
ต่อไปขอเจิญญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่าน ตั้งอกตั้งใจ๋ฮับปอนหยาดน้ำ อุทิศไปยังดวงวิญญาณของแม่อุ๊ยต๋า บัวเรียวตวยกั๋นเน่อ ตี้มีน้ำหยาดก็หยาดน้ำ ตี้บ่มีน้ำหยาดก็ตั้งจิตตั้งใจ๋อธิษฐานตวยกั๋น ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะรา โย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะยัญจะโข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สาธุ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสันตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาละครับ ต่อไปขอเรียนเชิญเจ้าภาพพร้อมกับทางแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ พร้อมใจกันแผ่เมตตานะครับ อิมัง ทานะกัมมัง นิพพานะปัจจะโย โหนตุ โน นิจจัง อิทัง สีละกัมมัง นิพพานะปัจจะโย โหนตุ โน นิจจัง อิทัง ภาวะนากัมมัง นิพพานะปัจจะโย โหนตุ โน นิจจัง ยังกิญจิ กุสะลัง กัตตัพพัง กัมมัง สัพเพหิ กะเตหิ กะตัง ปุญญ ยัง อนุโมทันตุ สุณันตุ โภนโต เย เตวา อัสมิง ฐาเน อธิคตา ทีฆายุกา สะทา สัพพะสัตตานัง สุขี อัตตานัง ปะริหะรันตุ มาตาปิตา สุขิตา ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ ญาติกา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ อะญาติกา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ ปิสา สัพเพ ยักขา สัพเพ เปตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ นักขัตตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ เตวา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ อาจาริโยปัชฌายา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพพะสัมปะตินัง สามิชฌันตุ โว กาเยนะ วาจายะ วา เจตสะ วา พุทเท กุกัมมัง ปะกะตัง มะยายัง พุทโธ ปะฏิคคัณหาตุ อัจจะยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ พุทเท กาเยนะ วาจายะ วา เจตสะ วา ธัมเม กุกัมมัง ปะกะตัง มะยายัง ธัมโม ปะฏิคคัณหาตุ อัจจะยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ ธัมเม กาเยนะ วาจายะ วา เจตสะ วา สังเฆ กุกัมมัง ปะกะตัง มะยายัง สังโฆ ปะฏิคคัณหาตุ อัจจะยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ สังเฆ วันทามิ ภันเต สัพพัง อะปะราธัง เม ภันเต มะยา กะตัง ปุญญัง สามินา อนุโมทิตัพพัง สามินา กะตัง ปุญญัง มัยหัง ทาตัพพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ สาธุ สาธุ